ผ้าทอที่จัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ คือผ้าทอเมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ขุดค้นพบที่ถ้ำผีแมนโลงลงรักตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกจากผ้ายังพบอุปกรณ์ทอผ้าด้วยครับ นี่ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการค้นพบผ้าทอและอุปกรณ์ทอผ้าที่ย้อนไปถึง 2,000 ปี ก็สะท้อนถึงภูมิปัญญาการทอผ้าที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และก็พบในประเทศไทยครับ
ไม้ทอผ้าเราไม่เคยพบเลยไม้ทอผ้าตั้งแต่ขุดค้นมาเนี่ยเราเพิ่งพบที่นี่มันแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนเนี่ยเมื่อ 2,000 กว่าปีเนี่ยที่รู้จักทอผ้าแบบห้างหลังอะ ทอผ้าแบบที่คล้ายๆกับพี่น้องชาติพันธุ์ทอเพราะฉะนั้นมันมีความเกี่ยวพันนะคะ เราไม่ได้บอกว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อะไรนะคะแต่ว่ามันมีความเกี่ยวพันที่แสดงให้เห็นว่า คนในอดีตเมื่อ 2,000 กว่าปีเนี่ยมีเทคโนโลยีมีภูมิปัญญาในเรื่องของการทอผ้า ทำเครื่องเขิน นะคะเครื่องเขินของคนภาคเหนือเนี่ยเราก็นึกว่ามาจากที่อื่นเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ 2,000 ปีแล้วอะ
ถ้ำผีแมนโลงดงรัก ปัจจุบันยังปิดไม่ให้เข้าชมนะครับ เพื่อที่จะหาแนวทางการอนุรักษ์โบราณวัตถุที่ขุดค้นพบ แม้จะยังไม่เปิดให้เข้าชมครับ แต่ในอำเภอปางมะผ้ายังพบถ้ำที่มีโลงไม้ กระจายตามถ้ำภูเขาหินปูนมากกว่า 70 แห่ง อย่างถ้ำผีแมนในตำบลศพป่อง ที่อยู่ระหว่างถนน 1095 ระหว่างกิโลเมตรที่ 144 ถึง 145 ห่างจากโรงพยาบาลปางมะผ้าไปทางตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเพียงแค่ 600 เมตรครับ
ครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นไปที่ถ้ำผีแมนนะครับอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนข้างบนนะครับ มีโบราณวัตถุ เป็นโลงศพนะครับ เรียกว่าถ้ำผีแมนเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปครับ นี่นะครับ เส้นทางเดินขึ้นไป ตรงขึ้นตรงนั้นเป็นหน้าผาครับ ตรงนี้นะครับ จะเริ่มชันขึ้น มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องมี บันไดปีนขึ้น
Monster
เหมือน monster อันนี้มาจากไหนกันครับ
มาเลย คนสองคนเลยเนาะ
อันนี้มาจากไหนกันครับ
มาจากอุดรค่ะ
อ๋อ อุดรค่อยๆลงนะครับ
มาเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่เคยเข้าไงก็เลยอยากเข้ามาดู
อ๋อ ครับ
เคยดูถ้ำแถวนี้หมดแล้วแต่เหลืออันนี้อะตอนเมื่อก่อนเขายังไม่เปิดให้อันนี้เนาะ
ครับ ข้างบนเป็นไงบ้างสวยไหมครับ
ก็สวยค่ะก็คือเหมือนเรือหรือโลงอ่ะ
เป็นโรง
แต่เข้าใจว่าเป็นเรือมากกว่าแต่เขาว่าเป็นโลงอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่สวยนี่ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้แล้วค่ะขึ้นไปอีกแป๊บนึงอ่ะ มันก็พิสดารอยู่อีกแบบนึงอะค่ะ
หน้าผาครับ สูงชันทีเดียว จะเป็น ปากทางเข้านะครับ ภายในนะครับ
สำหรับแหล่งโบราณคดีถ้ำผีแมน แล้วก็ถ้ำผีแมนโลงลงรัก เป็นวัฒนธรรมโลงไม้ยุคก่อนประวัติศาสตร์
เป็น โรงไฟนะครับ
นอกจากจะพบโครงกระดูกในโลงไม้
ที่อยู่
ยังพบภาชนะ
ห้ามเข้าไปพื้นที่
รวมถึงข้าวของที่นำมาเส้นไหว้ด้วย
เพราะว่า วิจัยแล้วก็เก็บข้อมูล
ปัจจุบันยังมีการศึกษาอีกหลายถ้ำในอำเภอปางมะผ้านะครับ เพื่อที่จะคลี่คลายการตั้งถิ่นฐาน
เชือก
แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย
อำเภอปางมะผ้านะครับมีถ้ำ
โกวิทบุญธรรม ไทย PBS
160 แห่ง แล้วก็
รายงาน
30 แห่งผม